เสร็จศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วค่ะ ตอนนี้กระแส การแข่งขันทางการเมืองก็คงจะบรรเทาเบาบางลงเพราะว่าถือว่าจบลงด้วยดี
ครับ
แต่ทีนี้ในทางการเมืองแล้วเนี่ย ตอนนี้มีประเด็นที่กำลังรอขึ้นมาแทนที่อยู่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือเรื่อง
นิรโทษกรรม
นิรโทษกรรม
ใช่
ที่ผ่านมาคือพักยกไปชั่วคราวช่วงเลือกตั้งค่ะ
ใช่มันมีการพักยกเพราะว่าตอนนั้นมีคนพยายามจะเสนอแต่ว่าก็มีการขอร้องจากคนในรัฐบาลนี่แหละบอกว่าขอให้ระงับก่อนเพราะอาจจะกระทบกับ
ไปกระทบฐานเสียงแน่
การหาเสียงได้ ทุกอย่างก็เลยหยุดลงชั่วคราว
ค่ะ
มาวันนี้เสร็จศึกเลือกตั้งแล้วทุกอย่างก็คงจะเดินหน้า
ค่ะ จะเดินหน้าส่วนไหนยังไงคะที่
ที่เดินหน้าที่ณตอนนี้เนี่ยยังมีส่วนที่กฎหมายที่ยังค้างกฤษฎีกาอยู่และน่าจะเสร็จในเร็วๆนี้นอกจากนี้ยังมีในส่วนของคุณเจริญ จรรย์โกมลที่พยายามทำตัวเป็นตัวหลักในการประสาน
มือประสาน
ใช่หลังจากนัดประชุมมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เดินทางไปหาคุณ
จารุพงษ์ที่มหาดไทย
จารุพงศ์ถึงกระทรวงมหาดไทยเพื่อเจรจาว่าจะยอมรับได้ไหม ล่าสุดคุณเจริญมาบอกว่าวันที่11จะนัดทุกฝ่ายทุกสีมาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
วันจันทร์หน้า
ฝ่ายเพื่อไทยบอกว่าตอบรับแล้วจะส่งคุณอุดมเดชรัตนเสถียรอดีตประธานวิปมาเจรจาด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็พ่วงมาด้วยคุณสามารถแก้วมีชัยทีมกฎหมายของพรรคส่งมา2 คนเลย
สองท่านเลย
ในส่วนของเสื้อแดงเนี่ยคุณก่อแก้วจะไปเชิญคุณธิดามาประธานนปช ให้มาเข้าด้วยตัวเอง
ค่ะ
ส่วนในของประชาธิปัตย์ ได้ติดต่อไปแล้วเชิญคุณอภิสิทธิ์ไปแต่คุณอภิสิทธิ์ยังแบ่งรับแบ่งสู้ไม่กล้าบอกว่าจะไปหรือไม่ไป
ต้องคิดหนักเหมือนกัน
บอกว่าต้องหารือกันในพรรคก่อน ซึ่งเป็นท่าทีเดียวกันกับท่าทีของพันธมิตรที่บอกว่าขอเอาเรื่องนี้ไปหารือก่อน
ก็คือว่ารอบแรกที่มีการเจรจาที่คุณเจริญเชิญมาเนี่ย
ครับ
พันธมิตรมาเสื้อแดงมา
ใช่
คุยไปแล้วแต่อันนี้รอบสองล่ะที่มันเป็นข่าวออกมาเปิดเผยแล้วคือครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับว่า
ใช่ อ่า ครับ ลับๆครับ
ไปแอบแอบคุยกันแต่รอบนั้นไม่มีใครรู้แต่รอบนี้รู้แล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
ต้องคิดหนัก
ใช่ครับ
คือฝ่ายเสื้อแดงกับเพื่อไทยน่าจะไม่มีปัญหาในการที่จะมาเพียงแต่ว่าเสื้อแดงจะเป็นใคร
อืม ใช่
ถ้าไม่ใช่คุณธิดาใช่ไหมคะส่วนทางฝ่ายประชาธิปัตย์กับเสื้อเหลืองยัง
อืม อ่า ยังกักกักอยู่จะมาหรือไม่มาครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไป
ใช่
ทีนี้ถ้าถามว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่เพื่อไทยแพ้การเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องนี้หรือเปล่า
ต้องยอมรับกันก่อนอย่างหนึ่งว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นธรรมดาเหมือนที่อื่นแต่มันมีนัยยะถึงการเมือง
การเมืองระดับชาติสองขั้ว
ซึ่งสังเกตได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ประชาธิปัตย์พยายามจุดมาตลอดเวลาก็คือกระแสเรื่องเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็พยายามโยนประเด็นไปว่าถ้าเกิดเลือกตั้งชนะ เพื่อไทยชนะเนี่ย ก็จะเหมือนกับได้รับฉันทานุมัติให้นิรโทษกรรม
ถูกต้อง
ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ปฏิเสธมุมนี้เหมือนกันว่า
ค่ะ
อาจจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองแต่ก็ไม่เคยปฏิเสธว่าจะไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
แล้วก็อ้างอิงความเห็นของประชาชนที่ออกมาเลือกตั้ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยฐานเสียงออกมาแพ้ เพื่อไทยคงจะไม่สามารถนำไปอ้างได้ว่าประชาชนเห็นด้วยกับการออกกฎหมายนิรโทษ
อืม
คงจะนำไปอ้างลำบากแต่การเดินหน้ามีอยู่แน่นอนครับ
ค่ะแต่ถ้าไปดูใน รายละเอียดคะแนนที่ออกมาล้านกว่าคะแนนที่ทางเพื่อไทยได้มานี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืม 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 ใช่
ค่ะก็
ก็ถือว่าเพื่อไทยก็ได้คนในกรุงเทพขึ้นมาอีกล้านคน
อืม
มีคนพูดกันในพรรคเพื่อไทยณวันที่แพ้เมื่อวานนี้บอกกันว่า เนี่ยเราอะมีคนเพิ่มขึ้นมาตั้งล้านคนถ้าเกิดชุมนุมก็ มี1 ล้านคนเหมือนกัน
อืม
อ่า
ค่ะนั่นก็คือว่าถ้าที่ผ่านมาบอกว่าอาจจะกลัวว่าจะมีกระแสต่อต้านเรื่องการนิรโทษกรรมคือณถึงวันนี้ดูเหมือนกับว่าสองขั้วในกทมเนี่ยคะแนนไม่ต่างกันมากเท่าไหร่
อ่า อ่า ครับ
ก็น่าจับตาเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งที่ต้องจับตาในช่วงต่อไปนี้คือเรื่องการเดินหน้าพรบนิรโทษกรรมไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบของอะไรก็ตามเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้การเมืองเข้มข้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ